Cheers.
Cheers. Shall I go? Shall I drink it?
อือฮึ อร่อยหรือเปล่า
Oh!
อร่อย thumbs up thumbs up ก่อน thumbs up with camera
This up.
Thumbs up here thumbs up เอ๊ ครับ
Ah.
วันนี้โคลี่มาทำอะไร ทำอะไรลูก สมูทตี้เราจะใส่อะไรบ้าง
Smoothie.
เรามีอันนี้อะไรครับ มีอันนี้อะไร เรียกว่าอะไรแอป อันนี้อะไรมะอะไร
Apple. Ming mong.
มะม่วง
Mong mong.
แล้วก็มีราสเบอร์รี่แช่แข็ง
And the ice cream.
เออ rainbow ไอศครีมเราจะใส่โยเกิร์ต คิดว่าต้องใส่นมด้วยเนาะ
And we got this. Look at that.
ใส่นมสตรอเบอรี่ไหม ใส่ไหม
No, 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 no.
ใส่ไหมนมสตรอเบอรี่ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ตัด เดี๋ยวคุณแม่จะตัดเอ่อแอปเปิลก่อน อ่ะเราไม่ช่วยแม่ตัดเลย เอาเปลือกออกเนาะเปลือกออกอร่อยกว่า อ๋อเราเราเราโชว์หนอนด้วย นี่อันนี้คือ caterpillars ของโครีนะ butterfly เดี๋ยวมันกำลังจะเกาะข้างบนแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นผีเสื้อแล้ว มีห้าตัวใช่ไหม ลูก
And you go to the net.
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวไปในเน็ตเรามีเน็ต แล้วมันมีห้าตัวใช่ไหมอ่ะนับสิหนึ่ง
Mm-hmm.
สอง สองแล้วอะไร
หนึ่งสอง three, two,
สาม
three, four, six,
สี่ ห้า
three,
อ่ะ
three,
อ่ะคุยเอา
six,
คุยเอาแอปเปิลใส่ในโถเหรอ
apple.
เอาใส่ในโถลูก ใส่เลย อร่อยอร่อยเลย กดเอาแม่กดถ่ายนะ อ่ะ เอาอีกไหมเอานิดนึงเนาะ
We need straws.
หนูจะเจาะเหรอ หนูจะกินเหรอ หนูจะไม่ใส่สมูทตี้เหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคุณแม่เจาะให้
Cut it, cut, cut it,
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
cut.
โอ๊ยแกะยากแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ทำรูให้ แล้วหนูเอาใส่เองนะ
Get out of Spider-Man.
นี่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  อ่ะ เอาใส่สิ อ่ะ ทอดทำไมล่ะ มันจะได้ยาวๆไงลูก เออ อ่ะ ใส่สิ แล้วก็มีมะม่วง เดี๋ยวตัดมะม่วงก่อน ใส่เยอะไหมมะม่วง โอ้ ม่วงก็ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เลย
Mmm.
อืม
Smoothie.
ใส่เลยครับ ใส่ได้ไหม ว้าว สควีดเลย อย่าใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียวลูก เอาใส่หมดเลยเหรอ Smooth smooth เขาเรียกสมูทตี้หรือเปล่าสมูทตี้เนาะผลไม้ อ่ะ แล้วไม่ช่วยแม่เลยอ่ะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
<laughs> ใส่หลอดหรือเปล่า โอเค ใส่นมไปแล้ว ใส่ ใส่อะไรอีก ราสเบอร์รี่เรา ไอศครีม อันนี้สีอะไร
Rainbow.
สี rainbow อันนี้สีอะไร
Cheese.
อืม สีอะไรลูก
Cheese.
สีแดง
Red.
อ่ะใส่ใส่อืมใส่อีกไหมอ่ะอีกนิดนึงอ่ะเขาเรียกใส่แม่เอาช้อนมาตักโยเกิร์ตก่อน We are matching dinosaur apron. <laughs> ใส่สองช้อนนะหนึ่งหนึ่งแล้วอะไร
Two.
สอง แล้วก็จะใส่ไอศครีม มันจะแข็งไหมล่ะไอศครีมเนี่ยฮะเครื่องแม่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะโอ้ยพอแล้ว and เดี๋ยวจะปั่นเลยนะ หมุนๆเลยนะ เดี๋ยวคุณแม่ล้างมือก่อนแป๊บนึงอ้าวผ้าเช็ดมือเราอยู่ไหนอันนี้ใส่ขยะลูกไหนฝาเราอยู่ไหนอ่ะคุณคุณแม่เอาฝาไว้ไหน
Where the flag gone? Yeah.
อ้าว
There.
โอเคโอ้ยยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยต้องเสียบปลั๊กก่อนนะ ต้องใช้ electricity นะโอ้สิบสี่
Where is took ear ew?
Electric electric eel yes live in the sea อ่ะคุณแม่กดมันจะเสียงดังนะ กินได้แล้วแหละ เอาแก้วก่อน
กินดอย
กินโดย
แก้ว
แก้ว
มีส้มแก้ว
ใส่แก้ว
ไม่นี่ไม่ แก้ว
You need your แก้ว
Mommy,
ค่ะ
electric electricity. Electric electricity.
Electric eel เสร็จแล้วสมูทตี้อ่ะของเขาดีก่อน สีชมพูเลย
สีชมพูเลยสีชมพูเลย
ชมพูเลย เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วลูกนี้อ่ะ Cheers.
Cheers. Shall I go? Shall I drink it?
อือฮึอร่อยอยู่นะ มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อร่อยไหมอร่อยไหมลูก หมดแล้ว อร่อยสิ อร่อย อร่อยหรือเปล่า
Oh!
อร่อย thumbs up thumbs up ก่อน thumbs up with camera
This up.
thumbs up here thumbs up เย้อืม
Mm.
เดี๋ยวทำอีกเนาะ
We not drink yogurt. We not drinking it.
เดี๋ยวไปใช้ช้อนตักกินแต่ว่า ถ้าใส่สมูทตี้เราก็ดูดกินเลย
Dude.
ดูด
That's a, that's a cookie.
แต่เอาไว้หมุนหมุนมอเตอร์ลูกมันมีมอเตอร์
That's a winner. It's a winner.
ไว้หมุนหมุนไง
Win.
อืม โอเควัน นี้
My win, my
วันนี้
win, win. I win, win, win.
หมุนหมุนเอาไว้หมุนหมุนวันนี้โครี่ bye bye ก่อนนะ เดี๋ยวโครี่มาทำทำของกินให้ดูใหม่นะครับ say bye bye ก่อน bye bye สวัสดีครับ
Bye. Take it up.
<laughs>